บทสาธยายเรื่อง เจาะลึกทุกข์ร้อยแปดสู่ความหลุดพ้น ตอนที่ 6 พลิกวิกฤตเป็นปัญญา เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาบทสาธยายเรื่อง เจาะลึกทุกข์ร้อยแปดสู่ความหลุดพ้น ในฉบับทันสมัยมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เราได้เดินทางมาถึงตอนที่ 6 ซึ่งเป็นบทสรุปสุดท้ายของซีรีส์ชุดนี้ หลังจากที่เราได้เห็นกลไกการทำงานของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์แห่งความทุกข์มาอย่างละเอียดแล้ว คำถามสำคัญที่เหลืออยู่คือ เมื่อระบบ System แจ้งเตือนความผิดพลาดหรือ Error เกิดขึ้น เราควรทำอย่างไร เราควรกดปิดเครื่องหนีปัญหา หรือควรกดลบแอปพลิเคชันทิ้งไปเลยดีหรือไม่ ท่านผู้ฟังท่านหลาย ทางออกของพุทธศาสนา ไม่ใช่การทำลายระบบทิ้ง แต่คือการเปลี่ยนโหมดการใช้งาน Switch Mode จากเดิมที่เราเคยเล่นเกมชีวิตในฐานะผู้เล่น Player เราต้องฝึกเปลี่ยนมาเป็นผู้สังเกตการณ์ Observer หรือผู้ดูแลระบบแอดมินที่ชาญฉลาด กระบวนการนี้อาตมาขอเรียกว่าโหมด Debug Mode หรือการแก้ไขข้อผิดพลาดของจิตใจ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เปลี่ยนมุมมองจาก First Person เป็น Third Person ปกติแล้วเราใช้ชีวิตแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง คือเอาหน้ามุดเข้าไปในจอ เอาตัวเราเข้าไปสิงอยู่ในตัวละคร พอตัวละครโดนด่า เราก็เจ็บ พอตัวละครป่วย เราก็ทรมาน การปฏิบัติวิปัสสนา คือการถอยออกมา มองดูร่างกายและจิตใจนี้ เหมือนเรากำลังมองดูตัวละครในเกม หรืออวตารที่กำลังโลดแล่นอยู่บนหน้าจอ เห็นความโกรธกำลังรันอยู่ในระบบ แต่รู้ว่าเราไม่ใช่ความโกรธ เห็นความเจ็บปวดกำลังกระพริบเตือน แต่รู้ว่าเราเป็นเพียงผู้เฝ้าดูหน้าจอเท่านั้น เมื่อถอยออกมาได้ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่มันจะไม่ทำร้ายใจเราได้ 2. มองความทุกข์เป็นข้อมูลจราจร log file ที่มีค่า โปรแกรมเมอร์ที่เก่งกาจจะชอบเวลาเจอบั๊ก เพราะมันช่วยชี้จุดอ่อนของระบบ นักปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน เราไม่ควรรังเกียจความทุกข์ แต่ควรมองว่าทุกข์คือข้อมูล Data ที่ซื่อตรงที่สุด เมื่อใดที่ใจเป็นทุกข์ แสดงว่าระบบกำลังแจ้งเตือนว่า เฮ้ย ตรงนี้มีความยึดติดนะ ตรงนี้มีความอยากนะ ความทุกข์คือครูที่มาสอนให้เราเห็นกิเลสที่ซ่อนอยู่ ถ้าไม่มีทุกข์ เราก็จะหลงระเริง และไม่ขวนขวายหาทางออกจากวัฏฏะสงสาร จงใช้ทุกข์เพื่อ debug จิตใจตัวเอง แก้ไขให้ตรงจุด 3. ระวังกับดักโหมดพักหน้าจอ Sleep Mode นักปฏิบัติมือใหม่ มักเข้าใจผิดว่า นิพพานคือความว่างเปล่า แบบไม่รับรู้อะไรเลย นั่งนิ่ง ๆ เบลอ ๆ นั่นมันคือ Screen Saver หรือโหมดหลับลึก มันคือโมหะหรือความหลงที่ทำให้เราเสียเวลาและเนิ่นช้า การตื่นรู้ awake ที่แท้จริง คือการที่ระบบประมวลผลทำงานเต็มประสิทธิภาพ รับรู้ข้อมูลครบถ้วนรวดเร็ว แต่ไม่มีการประมวลผลที่ผิดพลาด เห็นรูปแต่ไม่ปรุงแต่ง ได้ยินเสียงแต่ไม่เกิดอารมณ์ จิตตื่นเบิกบานและว่องไว บทสรุปสุดท้ายของการอัปเดต patch Ultimate Patch ให้กับชีวิต พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทุกข์มีไว้ให้รู้ ไม่ได้มีไว้ให้แบก เปรียบเสมือนท่านเดินไปเห็นก้อนหิน หรือก้อนทุกข์วางอยู่บนถนน คนทั่วไปที่เป็น user ที่หลงผิด จะวิ่งเข้าไปเตะก้อนหิน หรือหยิบขึ้นมาแบกไว้ แล้วบ่นว่าหนักเหลือเกิน แต่ผู้มีปัญญาเมื่อเห็นก้อนหินก็รู้ว่ามันคือก้อนหิน รู้ว่ามันหนัก แล้วท่านก็เดินอ้อมไป คือรู้แล้ววาง ไม่เข้าไปยึดถือ ไม่ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในใจ เมื่อท่านฝึกฝนจนชำนาญ ท่านจะสามารถใช้งานฮาร์ดแวร์ร่างกายนี้ได้อย่างคุ้มค่า ดูแลรักษาตามหน้าที่ และเมื่อถึงเวลาที่ระบบต้อง shutdown หรือแตกดับไปตามธรรมชาติ ท่านก็จะยิ้มรับได้ เพราะท่านรู้ความจริงแล้วว่า ท่านไม่ใช่เครื่องจักรนี้ และเครื่องจักรนี้ก็ไม่ใช่ของท่านมาตั้งแต่ต้น จิตของท่านจะเป็นอิสระ หลุดพ้นจากพันธนาการหรือวิมุตติ และไม่ต้องกลับมาวนลูปในวัฏสงสารอันเต็มไปด้วยความทุกข์นี้อีกต่อไป หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสรุปนี้คือ 1. หน้าที่ต่อทุกข์คือการกำหนดรู้ อย่าพยายามละทุกข์หรือผลักไสทุกข์ หน้าที่ของเราคือเป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์เฉยๆ ยิ่งอยากให้ทุกข์หาย ความอยากนั่นแหละคือตัวเพิ่มทุกข์ 2. ปัญญาสำคัญกว่าความสงบ อย่าติดใจในความสุขหรือความสงบชั่วคราว เพราะมันคือยาชา ให้มุ่งเน้นที่การเห็นความจริง แม้ความจริงนั้นจะเจ็บปวด เพราะความจริงเท่านั้นที่จะปลดล็อกจิตใจสู่อิสรภาพได้ 3. ทางสายกลางคือทางรอด ไม่ตึงเกินไปแบบบังคับกดข่ม และไม่หย่อนเกินไปแบบปล่อยตัวตามกิเลส ให้ดำรงตนเป็นผู้ดูที่มีสติ อยู่ตรงกลางระหว่างความชอบและความชัง นี่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตที่ประเสริฐที่สุด อาตมาขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ติดตามสดับรับฟังซีรีส์ชุดเจาะลึกทุกข์ร้อยแปดสู่ความหลุดพ้นมาจนจบ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีปัญญาญาณ สามารถดีบักจิตใจของตนจนหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง เข้าถึงความสุขที่แท้จริงอันไม่อิงอาศัยวัตถุ และถึงฝั่งแห่งพระนิพพานโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร